สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาอ่านไพ่ความรักของชาวราศี มังกรนะคะลัคนามังกรท่านที่เกิดระหว่างวันที่ 16 มกราคมนะคะ ถึงวันที่ 15 กุมภาพันธ์ ความรักชาวราศีมังกรช่วงวันที่ 16 ถึง 31 พฤษภาคม ความรักของท่านเป็นอย่างไรนะคะ การอ่านเป็นการอ่านทั่วไปนะคะ อย่างไรแล้ว พิจารณาในการรับชมนะคะ ความรักชาวราศี มังกรนะคะ ชุดแรก ความรักชาวราศีมังกรไพ่เดอะซันค่ะ ไพ่สามเหรียญ ไพ่ราชาไม้เท้า ไพ่เฮอร์มิต อัศวินเหรียญ 9ไม้เท้า 4เหรียญ ไพ่1ไม้เท้า ไพ่ Wheel of Fortune นะคะ Wheel of Fortune พลังงานมังกรค่อนข้างออกมาดีนะคะ โอ้โห หนึ่งเหรียญด้วยนะคะ เอาละเรามาดูหน้าไพ่ของชาวราศีมังกร ไพ่ชาวราศีมังกรชุดแรกนะคะ ความรักของท่านนะคะ ตามหน้าไพ่แม่หมอนี้ ไพ่เดอะซันนะคะ ไพ่เดอะซัน เป็นไพ่เมนหลัก ไพ่เดอะซันเป็นไพ่เมนหลัก ไพ่สามเหรียญ แล้วก็ไพ่ Wheel of Fortune ราชาไม้เท้านะคะ ทุกสิ่งทุกอย่างมีการเริ่มต้นสำหรับชาวมังกร ความรักของคุณในช่วงนี้สถานะไม่ชัดเจนก็มีการเจรจาพูดจา มีเกณฑ์ว่าจะขับเคลื่อนไปด้วยดี เหมือนทุกอย่างกำลังจะดีขึ้นแน่นอนจากที่อาจจะนะคะ ตึงเครียดหรือว่าเหนื่อยล้ามานาน หรือคบกันมานานแล้ว คุยกันมานานและโดยใช้การเวลานะคะ สถานะแค่คนคุย นะคะ หรือสถานะไม่ชัดเจนแน่นอน 9ไม้เท้า Wheel of Fortune การ ช่วงเวลาการใช้เวลาอาจจะมีเกณฑ์นะคะ ความรักของคุณนะคะ ครึ่งเดือนหลังพฤษภามีเกณฑ์ที่จะพัฒนาความสัมพันธ์ไปมากกว่านี้นะคะ สามเหรียญที่เราเคยคุยกันมาเนาะเจรจาพูดจาตกลงอะไรกันก็แล้วแต่นะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของธุรกิจการงาน ความรักการเงิน รวมทั้งหมดของชาวมังกรนะคะทุกอย่างขับเคลื่อนไปด้วยดีและกำลังจะดีขึ้นดีขึ้นแน่นอนนะคะความรักที่กำลังไม่ชัดเจนก็จะชัดเจนและสานความสัมพันธ์แต่ว่านะเรื่องราวนะ่ะมันอาจจะช้านิดนึงนะคะเป็นอัศวินถ้วย อัศวินถ้วยได้ดั่งใจแน่นอนแต่ค่อยเป็นค่อยไป หรือว่ากำลังจะย่างก้าวเข้ามานะคะเราอดทนมานานเนาะหรืออะไรก็แล้วแต่ที่เรารอคอยสำหรับชาวราศีมังกรนะคะคุณมีเกณฑ์ที่จะพัฒนามีเกณฑ์ที่จะดีขึ้น มีเกณฑ์ที่จะ ประสบความสำเร็จ สิ่งที่คุณตั้งใจเป้าหมายเอาไว้นะคะการรอคอยอะไรสักอย่างหนึ่งมีการเริ่มต้นนะคะธุรกิจการงานที่วางแผนไว้ก็มีเกณฑ์เริ่มต้นใหม่ บางท่านนะวันนี้เราพูดถึงเรื่องความรักแต่แม่หมอขอแทรกนิดนึงเรื่องของการงานชาวมังกรที่คิดจะเปลี่ยนงานนะคะก็มีเกณฑ์ได้งานใหม่อะไรที่คุณตั้งใจเอาไว้ก็จะประสบความสำเร็จ หน้าไพ่วันนี้ของชาวราศีมังกรค่อนข้างที่จะ โดดเด่นเป็นไปในทิศทางที่ดีขึ้นพัฒนามากขึ้นโดดเด่นมากขึ้นเพราะว่ามีไพ่ เดอะซันนะคะหรือการเจรจาพูดจากันมาพูดคุยกันมานานก็มีเกณฑ์ชัดเจนแน่นอนนะคะประสบความสำเร็จการค้าการขายธุรกิจอะไรก็แล้วแต่ที่รอมานานหรือว่าได้เจรจาคุยกันมาตกลงกันมาก็มีเกณฑ์ที่จะสำเร็จนะคะดังนั้นชาวมังกรนะคนที่กำลังคบคุยอยู่ตอนนี้นะคะมีเกณฑ์จะพัฒนาความสัมพันธ์มีเกณฑ์ความสัมพันธ์ของคุณจะค่อยดีขึ้นดีขึ้นจากที่คุณลังเลและ หยุดการเคลื่อนไหวหรือไม่แน่ใจมานานนะสำหรับความรักคู่ที่กำลังนะคะคบหากันมานานก็มีเกณฑ์ว่าจะมีข่าวดีเกิดขึ้นนะคะหรือตกลงปรงใจเร็ววันนี้นะน่าจะตกลงกันได้นะคะ3ถ้วยมาแล้วแล้วก็1เหรียญนะคะทุกอย่างคุณได้รับชัยชนะนะคะสำหรับชาวมังกรทุกเรื่องที่คุณตั้งใจเอาไว้หรือมีข่าวดีเข้ามาเนาะนี่คือความรักการงานการเงินของชาวมังกรด้วยนะคะทุกอย่างกำลังเป็นไปด้วยดีนะคะอะไรที่เหนื่อยล้าอะไรที่เจออะไรมาหนักพอสมควรตอนนี้ทุกอย่างจะสำเร็จนะจ๊ะขอ เป็นกำลังใจให้กับชาวมังกรนะคะชุดแรกเรื่องของความรักก็โดดเด่นการงานก็ สำเร็จเช่นเดียวกัน ต่อไปเราไปดูชุดที่2เลยนะคะเป็นการไม่เสียเวลาเนาะ ชุดที่2ชาวมังกรตอนนี้นะคะที่กำลัง มีปัญหาหรือกำลัง ตกลงเจรจากันไม่ลงตัวนะชาวมังกรที่สถานะแค่คนคุยสถานะที่กำลังมีปัญหาหรือว่าตอนนี้กำลังไม่เข้าใจกันนะคะแม่หมอจะแบ่งไพ่เหมือนเดิมชุดแรกนะคะของเขาคนนั้นชุดที่2ของชาวมังกรนะคะตอนนี้เรากับเขาเป็นอย่างไรบ้างความรู้สึกของเขาตอนนี้นึกถึงเขาคนนั้นนะคะ ด้านบนนะคะคือคนที่ชาวมังกร ด้านบนคือ คนที่ชาวมังกรกำลังคุยอยู่นะคะด้านล่างเป็นไพ่ของชาวมังกรตอนนี้สถานะของคุณอาจจะไม่ชัดเจนนะคะเขาจะเป็นอย่างไรและคนที่กำลังคบกันมานานและกำลังมีปัญหาหรือมีความสับสนเกิดขึ้นนี่คือไพ่ชุดด้านล่าง ด้านล่างชาวมังกรนะคะด้านบนคือเขาคนนั้นหรือคนโสดนะคะ สถานการณ์จะออกมาเป็นไพ่แบบไหนเดี๋ยวเรามาอ่านกันนะคะไพ่ของชาวมังกรมีไพ่ Eight of Cups มีไพ่1ถ้วยมีไพ่7ถ้วยนะคะ ความสัมพันธ์นี้แน่นอนเนาะคุณรู้สึกว่าคุณมีความสุขกับความรักของคุณนะแต่ว่ามี Seven of Cups เข้ามาสถานการณ์บางครั้งคุณก็มีความลังเลสงสัยในความสัมพันธ์นี้ เนี่ยที่เรากำลังคุยกันเนี่ยว่าเขาจะคิดอย่างไรนะคะหรือความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจนตอนนี้เราคิดอย่างไรคุณรู้สึกว่านะคุณรู้สึกว่าคุณอะมั่นใจในตัวเขานะคะรู้สึกว่าใช่เจอคนที่ใช่แล้วแต่ว่ามีไพ่7ถ้วยเข้ามา7ถ้วยเขาทำให้คุณรู้สึกมีความลังเลความสัมพันธ์นี้จะไปต่อได้ไหมหรือเป็นอย่างไรนะคะคุณมีความสงสัย วันเวลาที่ผ่านมาคุณก็เหมือนเปิดโอกาสให้เขามานานพอสมควร นะคะใช้เวลาในการคบหากันมาใช้เวลาในการศึกษาใจกันมาคุณพยายามเปิดใจกว้างพยายามที่จะดูแลนะคะพยายามที่จะเข้าใจเขาทุกอย่างเหมือนกับว่าในใจของคุณนั้นนะพร้อมที่จะ โอบกอดนะคะพร้อมที่จะ ให้คำปรึกษาให้กับเขาและก็ให้ทุกสิ่งทุกอย่างให้ความสุขให้ความสำเร็จเหมือนกับว่าคุณตั้งใจว่าคนคนนี้คือคนที่ใช่คุณรู้สึกอบอุ่นคุณรู้สึกมีพลังงานที่รู้สึกว่ามันใช่จริงๆนะคะรู้สึกว่ามีความสุขนะกับคนคนนี้แต่คุณยังมีความสงสัยลังเล หนึ่งไม้เท้าและก็ไพ่10เหรียญนะคะคุณเหมือนมีเกณฑ์ว่าใจคุณเนี่ยอยากจะเริ่มต้นอยากจะสานความสัมพันธ์นะคะอยากมีชีวิตครอบครัวกับเขาคนนี้หรือคนนี้คือคนที่คุณมุ่งมั่นแล้วว่าคือคนที่ใช่ตอนนี้ความรู้สึกของคุณเป็นแบบนี้และแน่นอนเนาะการเดินทางครั้งนี้นะคะเราก็อยากเป็นคนหนึ่งของในชีวิตเขาแล้วนะ ตอนนี้สองไม้เท้า มันอยู่ที่ว่าการสื่อสารการเจรจาของคนสองคนเท่านั้นนะคะ ดังนั้นเรามาดูหน้าไพ่ของฝั่งตรงข้ามกันบ้าง เขาคนนั้นคิดอย่างไรคะ เขาคนนั้นเป็นไพ่ King of Pentacles ราชาเหรียญมี The Moon ด้วย เขามีเรื่องอะไรในใจของเขาอยู่ ความสัมพันธ์นี้จะไปต่อได้ไหม เขามีความรู้สึกอะไรบางอย่าง ที่อยู่ในใจอยู่เบื้องหลังของเขา นะคะ ความสัมพันธ์นี้ที่ผ่านมาเขาเหนื่อยหนักมาก 9 ดาบ และก็ไพ่4ดาบ เขาเก็บความรู้สึกหลายเรื่องหลายราวไว้ในใจของเขานะคะ และมีความรู้สึกว่าเขามีอะไรบางอย่างกดดันในตัวเขาอยู่ หรือมีความรู้สึกที่เราไม่อาจจะรู้ว่าได้ว่าเขาคิดอะไร เขาอาจจะมีความรู้สึกคิดลึกล้ำอะไรบางอย่างนะในคนที่คุณกำลังคบอยู่ ไพ่สเตรนและก็ไพ่ อัศวินไม้เท้า เป็นไปได้ว่านะคะ เขาพยายามต่อสู้หลายสิ่งหลายอย่างในการคบกับคุณ แต่ว่าสเตรน คุณก็เป็นคนที่ค่อนข้างที่จะเป็นคนแข็งแกร่ง นะคะ คุณเป็นคนที่ราศีสิงห์นะ คุณก็เป็นคนที่หรือว่า เหมือนเราเข้ามาในชีวิตของเขา นะคะ เหมือนเราเข้ามาในชีวิตของเขา และเขาก็พยายามที่จะต่อสู้กับเรา แต่มันมีอะไรบางอย่างที่มันเหมือนกับเขามีความลับอยู่ในใจ 4ดาบ 9ดาบ 9 ลบ 4เหลือ 5ดาบ 5ดาบ อาจจะเป็นต่างคนต่างมีเหตุผลที่ต่างกันนิดนึง ความคิดไม่เข้าใจกันนิดนึง นะ คุณเหมือนใช้เวลาในการคบหากับเขา แต่บางสิ่งบางอย่างมันมีอะไรบางอย่างที่คุณยังไม่ชัดเจน หรือว่าคุณไม่เข้าใจเขา หรือฝั่งเขาค่อนข้างที่จะเก็บเงียบความสัมพันธ์ เป็นคนที่เก็บความรู้สึกเก่งก็ได้นะคะ หรือว่าเป็นคนที่ไม่กล้าเปิดเผย ไม่ชัดเจน เก็บความรู้สึก ไว้ในใจนะ หรือคุณสองคนอาจจะคอยช่วยเหลือกันมาเรื่องของการงานนะคะ เพื่อนร่วมงานก็ได้ หรือว่า คุณอาจจะ เขาอาจจะ มองว่านะคะ เขาอาจจะมองว่า มีอะไรบางอย่างที่เขาเจอปัญหามากมายเนี่ย แต่นะ เขามีเรื่องในใจที่ไม่สามารถบอกคุณได้ อย่างนี้ละกัน คุณพยายามที่จะต่อสู้ร่วมไปกับเขา แต่เขาเหมือนกับว่าคุณสู้แต่เขามีอะไรบางอย่างอยู่ในใจซ่อนลึกในใจหรือไม่กล้าเปิดเผยออกมา ขอไพ่เพิ่มเนี่ย อัศวินดาบ อัศวินดาบ ความใจร้อน ดังนั้นความรักความสัมพันธ์ตรงนี้นะคะ มันก็มีอะไรบางอย่างหรือความไม่เข้าใจกัน หรือความเขาเรียกว่าเคมีไม่ตรงกันใช่ไหมนะคะ เคมีไม่ตรงกันหรืออะไรบางอย่าง เขาอาจจะดูว่าคุณเป็นคนเข้มแข็ง หรือแกร่งมากเกินไป หรือเขาก็เป็นตัวของเขาเอง ทำให้ความสัมพันธ์การพูดการเจรจาการคบหากัน บางครั้งมันมีปัญหากันบ้างนะคะ บางครั้งมันมีปัญหาคุณพยายามจะสื่อสารเข้าไปหาเขา คุณพยายามที่จะสื่อสารพยายามที่จะปรับพยายามที่จะให้กับเขาได้ทุกอย่างแต่เขาเหมือนกับว่าเขามีดาบรอบตัวบางครั้งเขาก็รู้สึกเก็บกดเก็บ กดดันนะอัศวินดาบเนี่ยมันเหมือนกับ จริงๆนะอันนี้กรณีที่ต่างคนต่างมีเหตุผลนะคะต่างคนต่างมีเหตุผลที่ไม่ตรงกันนะอีกกรณีหนึ่ง คุณอาจจะเป็นฝ่ายที่ให้เขานะคะเป็นฝ่ายที่หยิบยื่นความสัมพันธ์ดีๆให้แล้วก็พยายามที่จะเริ่มต้นกับทุกสิ่งทุกอย่างให้กับเขาแต่เขาค่อนข้างมีอีโก้ไม่ค่อยพูดหรือว่าไม่ค่อยจะพูดอะไรออกมาก็เป็นไปได้แต่ก็มีความรู้สึกที่ดีกับคุณเช่นเดียวกันดังนั้นเรามาดูต่อว่าความสัมพันธ์นี้ของมังกรนะคะจะมีแนวโน้มไปต่อได้หรือไม่ในความสัมพันธ์หรือว่าเป็นอย่างไรขอไพ่แนะนำค่ะ ไพ่แนะนำนะคะ พลังงานเขาค่อนข้างที่จะเก็บลึกแต่พลังงานของคุณพร้อมที่จะช่วยเหลือ ไพ่ราชินีดาบ ไพ่ราชาถ้วยนี่แหละ เดวิลมาแล้วนะคะเนี่ยบางครั้งความไม่เข้าใจหรือความคิดที่ต่างกันราชินีดาบกับเดวิลมาแล้วนะ เนี่ยห้าไม้เท้าความขัดแย้งนะ ความขัดแย้งความไม่เข้าใจ นะคะแล้วก็ The Empress The Empress ขอไพ่อีก5ใบแล้วกันขอขยายหน่อยว่าความสัมพันธ์นี้เป็นไปได้ไหม ห้าไม้เท้าความขัดแย้งนะ มันเหมือนกับว่าคุณสองคนอะ บางครั้งฝ่ายชาวมังกรอาจจะเป็นฝ่ายที่จิตใจ ที่จะเหมือนกับว่าไปทุ่มเทให้กับเขามากเกินไปจนบางครั้งเขารู้สึกอึดอัดหรือว่าบางครั้งเขาคิดว่าเราไปทำอะไรให้เขา หรือความคิดที่ต่างกันละกันนะคะ The Fool 1เหรียญ อัศวินไม้เท้านะคะ ไม้เท้าความขัดแย้ง ความสัมพันธ์ของคุณชาวมังกร แม่หมอคิดว่านะคะหน้าไพ่ที่ออกมาเหมือนกับว่าความวุ่นวายในความคิดที่ต่างกัน ความวุ่นวายในความคิดที่ต่างกันมากกว่า5ไม้เท้าตีหัวกันใหญ่เลยนะคะก็อาจต่างคนต่างมีความคิดไม่ต่างไม่ตรงกันอันนี้ก็เป็นจุดที่ทำให้เขาคนนั้นหรือตัวคุณรู้สึกว่าผิดหวังหรือรู้สึกว่าไม่เป็นอย่างที่คุณคิด บางครั้งนะคะ การเปิดใจและการยอมรับซึ่งกันและกันก็เป็นส่วนที่จะทำให้ความสัมพันธ์ของคุณสานต่อไปได้ ชาวมังกรนะคะเขาอาจจะมีใจให้กับคุณเขาก็อาจจะมีความรู้สึกที่ดีเนาะเหมือนเราหยิบยื่นความสัมพันธ์ดีๆไปเขาก็อยากจะ ถามว่าเขาก็อยากจะตอบมาเหมือนกันนะแต่บางครั้งมันก็มีบ้างที่ความดื้อรั้นของเรานะคะจนทำให้เขาคนนั้นรู้สึกว่าบางครั้งเขาก็เครียดเป่าปัญหาไปให้เขานะก็ได้นะชาวมังกรนะคะนี่แหละมันเป็นความรู้สึกที่ต่างกันมากกว่านะคะทำให้ความสัมพันธ์ของคุณมันอาจจะพัฒนาช้าหรือว่ามันอาจจะมีปัญหาอุปสรรคอยู่บ้างแต่นั่นแหละเนาะโดยตามความเป็นจริงนะคะความรักมันก็ต้องมีปัญหาอุปสรรคเมื่อเรามีปัญหาอุปสรรคเราพร้อมที่จะแก้ปัญหาด้วยกันพร้อมที่จะเปิดใจรับฟังเมื่อถึงจุดที่มันต้อง ประสานนะคะและแก้ปัญหาเดินไปด้วยกันอันนี้ก็เป็นคุณสมบัติที่คนรักกันนะคะจะต้องจับมือกันแน่นเผื่อบางทีปัญหาบางอย่างมันอาจจะทำให้คุณเข้าใจกันมากขึ้นทำให้คุณรักกันมากขึ้นก็เป็นไปได้นะสำหรับชาวมังกรนะคะแต่อย่างไรแล้วเนาะความสัมพันธ์นี้มีเกณฑ์ที่จะไปต่อได้แน่นอนเพียงแต่เนาะช่วงเวลานี้บางครั้ง การปรับใจหรือการปรับตัวมันก็ต้องใช้เวลาและหวังว่าชาวมังกรทุกท่านจะประสบความสำเร็จนะคะประสบความสำเร็จเรื่องของความรักและทุกสิ่งทุกอย่างจะลงตัวได้เร็วๆเนาะสิ่งที่กำลังมีปัญหาณตอนนี้ก็ขอให้คุณเปิดใจรับฟังและทุกอย่างจะเป็นไปได้ดีนะคะแม่หมอก็ขออวยพรให้กับชาวมังกรเนาะที่กำลังมีปัญหาอยู่ตอนนี้นะคะเรื่องของความรักของคุณนะ ต่อไปเราไปดูคนโสดกันบ้าง ความรักคนโสดช่วงนี้เป็นอย่างไรกันบ้างนะคะ พลังงานของคุณเป็นอย่างไรกันบ้าง คนโสด หลายชุด <coughs> เอาชุดนี้นะคะ พลังงานไพ่ของชาวมังกรค่อนข้างออกมาดีหมดเลยนะ3ถ้วย3ดาบ คนโสดมังกรนะคะคนโสดมังกรตอนนี้มีไพ่1เหรียญแล้วก็ไพ่เฮอร์มิต1ไม้เท้า1เหรียญนะประสบความสำเร็จแน่นอนนะคะกับทุกเรื่องที่คุณกำลังรอคอยอยู่นะตอนนี้คนโสดนะคะเรื่องงานเรื่องเงินเนาะแล้วก็เรื่องความรักคุณมีเกณฑ์ที่จะได้พบสิ่งใหม่ๆได้พบคนที่ใช่ตอนนี้อาจจะมีการเจรจานะคะอาจจะมีคนเข้ามาคุยกับชาวมังกรมีไหม นะแต่คุณค่อนข้างที่จะต้องเหมือนกับเรื่องราวเก่าๆยังคาราคาซังหรือว่ายังคิดถึงเขาอยู่ให้ ห้าถ้วยนะคะกับเรื่องราวเก่าๆคุณยังคิดถึงเขาคนเก่าของคุณอยู่หรือว่าเรื่องราวเก่าๆอาจจะอยู่ในหัวอยู่เนาะบางครั้งเนี่ยความเจ็บปวดมันอยู่ในใจคุณมีเกณฑ์ที่ควรที่จะเริ่มต้นใหม่นะคะควรที่จะเริ่มต้นใหม่เข้มแข็งตอนนี้อาจจะ มีการเจรจาหรือว่ามีการ ทุกสิ่งทุกอย่างกำลังค่อยขับเคลื่อนไปพลังงานของคุณเป็นไปในทิศทางที่ดีเรื่องงานเรื่องเงินนะคะแล้วก็เรื่องของความรักเนี่ยก็มีเกณฑ์ว่านะมีคนเข้ามาอยู่บ้างแต่คุณเหมือนกำลังเลือกอยู่กำลังแอบดูแอบส่องอยู่ก็เป็นไปได้เรื่องของความรักนะคะแอบดูแอบส่องดูกันไปก่อนนะคะแล้วก็อาจจะมีคนที่ถูกใจคุณอยู่เหมือนกันแต่ด้วยความที่ว่าเป็นคนกล้าๆกลัวๆกลัวอะไรกลัวความผิดหวังนะคะที่ผ่านมาที่ทำให้คุณเสียใจมาแล้วดังนั้นไพ่บอกว่าคุณควรที่จะเข้มแข็งและเริ่มต้นใหม่อีกครั้ง ที่แอบดูแอบส่องก็มีเกณฑ์ที่จะดีด้วยนะคะที่กำลังมองดูอยู่เนาะนะคะสำหรับคนโสดแต่เรื่องของงานนะมีเกณฑ์ที่จะพัฒนานะคะเรื่องของโอกาสดีๆกำลังจะเข้ามาการเงินมีโชคลาภนะคะคนโสดมังกรมีโชคลาภนะก็ลองเสี่ยงลอตเตอรี่บ้างนะคะ High Priestess นะคะแล้วก็ไพ่สองไม้เท้าแล้วก็ไพ่ The Lover ความรักมีเข้ามาแต่คุณยังลังเลอยู่ยังไม่กล้าคนโสดมังกรนะคะช่วง เดือนพฤษภาครึ่งเดือนหลังพฤษภามีเกณฑ์ที่คุณจะเสน่ห์เนื้อหอมนะคะมีคนเข้ามาคุยหรือว่าคุณกำลังแอบดูแอบส่องใครอยู่ก็มีเกณฑ์ที่จะเป็นไปได้นะลองเข้าไปบอกเขาลองเข้าไป สะกิดให้เขารู้หน่อยว่าเรากำลังมองอยู่หรือว่ามีความรู้สึกดีๆนะคะเผื่อช้าติดนะเพราะว่าเป็นไพ่ดึงเหรียญโอกาสดีๆกำลังมาถึงเรื่องของความรักก็กำลังเดินทางมาจะช้าจะเร็วแต่ก็มาแน่นอนสำหรับความรักของคนโสดมังกรเพียงแต่หัวใจของคุณจะ กล้าเปิดรับหรือเปล่าเท่านั้นเองนะคะก็ไว้เป็นแนวทางสำหรับความรักชาวมังกรคนโสดนะคะ นะโอกาสที่จะได้แต่งงานโอกาสที่จะมีสิ่งดีๆเข้ามาตำแหน่งหน้าที่มาหมดเลยนะมันอยู่ที่ว่าคุณจะยัง เก็บความรู้สึกเก่าๆอยู่กับอดีตหรือคุณจะอยู่กับ ปัจจุบันก็อยู่ที่คุณแล้วนะเรื่องนี้แต่สิ่งดีๆกำลังยื่นให้คุณแล้วกำลังส่งให้คุณเพียงแต่คุณจะ แขนรับหรือเปล่าเท่านั้นเองนะคะ Judgment Emperor Emperor นะคะเป็นตำแหน่งของไพ่สุดท้ายดังนั้นคุณควรจะ หนักแน่นมั่นคงนะคะแล้วก็มองไปข้างหน้าจะดีกว่านะสำหรับชาวมังกรคนโสดที่กำลังคิดถึงคนเก่าเรื่องราวเก่าๆที่ผ่านมานะคะยังไม่กล้าตัดสินใจเลือกใครแอบดูแอบส่องแอบมองเขาอยู่ก็ไม่กล้าที่จะไปบอกเขานั่นแหละนะหนักแน่นหน่อยกล้าๆหน่อยนะคะเข้าไปบอกเขาเผื่อบางทีนะคุณอาจจะได้ดอกไม้หอมกลิ่นนะคะกลิ่นหอมหอม กลิ่นหอมนะคะได้ตอบกลับมาก็ได้ไม่เป็นไรผิดหวังมันก็ไม่เป็นไรแต่ว่าเราก็ลองเสี่ยงนะคะเพื่อที่จะ ทิ้งทุกอย่างไว้ปลายทางและก้าวเดินไปพบแต่สิ่งความสำเร็จ มีวันข้างหน้า ไว้เป็นความหวังนะคะอดีตให้ปล่อยไปกับสายน้ำเนาะความรักเก่าๆผ่านไปความรักครั้งใหม่กำลังจะเข้ามาขอเป็นกำลังใจให้กับชาวมังกรทุกท่านคนโสดค่ะขอให้คุณพบคนที่ถูก พบคนที่ใช่เร็วๆวันขอบคุณนะคะ เอาละค่ะ ตอนนี้เราแม่หมอก็ขอขอบคุณทุกท่านนะคะที่เข้ามารับชมเป็นกำลังใจมาโดยตลอดเนาะต้องขอขอบคุณจริงๆนะคะโอกาสหน้าเราพบกันใหม่วันนี้แม่หมอขอตัวไปก่อนสวัสดีค่ะ